ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลทิศเอี่ยมวรวุฒิกุลนะครับเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับได้มาเจอน้องๆรุ่น 65 แล้วก็มี 64 นะครับรุ่นรหัส 64 ด้วย แล้วก็นักศึกษาคณะวิศวกรรมที่เป็นพี่ๆคอยดูแลน้องๆนะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มารวมพลกัน หลังจากที่หายโควิดไป 3 ปีหลายๆคนก็เหงากันทีเดียว ทุกๆคนก็มารวมกันวันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับได้มาสักการะองค์พระประจำมหาวิทยาลัย ได้มาสักการะพระวิษณุกรรม ซึ่งเป็นพระวิษณุทางด้านวิศวกรรมประจำมหาวิทยาลัยของเรา ก็คงเป็นสิริมงคลให้กับน้องๆทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์เองก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอเด็กนักเรียนรุ่นใหม่ไฟแรงทุกคน แล้วเราคงจะได้มาทำกิจกรรมสนุกกันวันนี้นะครับได้รู้จักเพื่อนนอกจากจะรู้จักกันในคณะของเราเองแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะมีการรู้จักเพื่อนชวนเพื่อนต่างคณะมารวมกันเป็น 8 คณะด้วยกันนะครับก็คงว่าเป็นกิจกรรมที่ได้เริ่มต้นทำให้ทุกคนได้คึกคัก แล้วก็เตรียมพร้อมสู่การเรียนในหลักสูตรวิศวกรรม แล้วก็เริ่มต้นชีวิตในครอบครัววิศวะศรีปทุมกันครับ
Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue
วันนี้ความรู้สึกที่ได้มาเจอน้องๆก็แบบ ปลื้มใจมากนะคะเพราะว่ากว่าจะรวมน้องๆได้แต่ละทีมันแบบค่อนข้างยากอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะให้แต่ละสาขามารวมกันนี่ยิ่งยากมากๆเราต้องมาทำงานร่วมกัน แล้วพอมาเห็นว่าน้องทำงานร่วมกันได้เรารู้สึกว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยอะค่ะ
ภูมิใจในตัวน้องอะค่ะที่แบบให้ความร่วมมือทั้งแบบกิจกรรมอาจารย์ก็น่ารักก็แบบสามารถ support เราแบบให้เราอะไป support น้องอีกทีได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วรู้สึกภูมิใจแหละภูมิใจที่งานวันนี้ออกมาดีมากเลย
ใช่เพราะพวกพี่ก็แบบ เตรียมแบบเตรียมอะไรหลายๆอ่ย่างเต็มที่เพื่อน้องเงี้ยค่ะ
เต็มที ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ เวลามีกิจกรรมก็ทำร่วมกันแค่นั้นนะ
ใช่เต็มที่ไปกับมันเลยค่ะทั้งการเรียนแล้วก็กิจกรรมงี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Never ceasing, our love grows ever increasing, never letting go.
All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. We were made, we were made for each other.